ครับกลับดีด้วยผม Feckter คลิปนี้ผมก็จะมาทำ challenge ฟาร์มค่าอ่าตาติ critical ของเจ้า Stand ที่มีชื่อว่า Project Samurai นะผมนะ ใน map ของอะไรวะเนี่ย โอ้ยใน map ของ อา Universal Time นะผมนะ ก็วิธีการฟาร์มเจ้าค่าคีเคนอ่าหรือว่าตาติคีเองเนาะจะฟาร์มได้โดยการจัดการของเราหรือว่าฆ่าคนนั่นแหละดูนะ ดูนะตอนนี้ผมมียี่สิบใช่ไหมผมตีธรรมดาแล้วมันอยู่ที่สิบสองนะผม ตาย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 อะไรอะ <laughs> ตอนนี้เห็นไหมทุกคนตอนนี้มันยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ละอ๋อมีคนนะเอาดิ ปึ๊บตายนะ ตายปะ ไม่เป็นไรผมตามผมตามตามได้ได้ตามนะตามนะเออโอเคผมยี่สิบสี่แล้วผมโอเคเนาะก็ตกอยู่ที่ว่าคนละหนึ่งเออไม่ใช่คนละสองเปอร์เซ็นต์นะผมนะหนึ่งคนต่อสองเปอร์เซ็นต์ของอัตราการติดคีที่เพิ่มเนาะ ผมจะลองดูว่าถ้าเกิดผมฟาร์มอยู่เต็มเนี่ยผมจะตีแรงเท่าไหร่นะ ผมต้องหาคนที่มัน <laughs> Stand ไม่ค่อยเทพมากเท่าไหร่นะเพราะว่าผมสู้ไม่ค่อยได้นะผม นี่แบบไอ้พวกอุ้ย จ่อง นี่ผมตีเขาไม่ตายด้วย อืมโอ้ตีไม่เข้าตีไม่เข้าโอ้เกินเกินเกินว่ะ นี่อะไร ไปไปไปยายยาย รอ อุ้ยแรงนะอุ้ย ผมจะ อ่าเร่ง speed คลิปแล้วกันนะผมทุกคนนะเร่งเป็นการใครมาอีกข้ามผมเนี่ย เร่ง speed การฟาร์มฆ่าคนถ้าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ผมจะลอง damage ดูนะเพราะตอนนี้ถ้าตีธรรมดาผมน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เนาะ ผมตามผมนี่ ฟัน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 ตายปะตายปะมัน เอ็ม ยู ไอ เหรอไม่ใช่ดิ นะ ไปทุกคนเวลาเร่ง โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการฟาร์มค่าคีไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมนะหรือว่าตันแล้วเองครับผมนะซึ่งบอกแล้วผมเมื่อกี้คือผมได้ลอง damage กับ เอ็ม ยู ไอ แล้วหรือว่าอัตรานิยมเอง คือทีเดียวตายครับนั่นแหละ ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่า เอ็ม ยู ไอ เนี่ยเลขอยู่ที่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน อ่าน่าจะห้าร้อยนะแล้วตอนนี้ผมกำลังจะใส่กับซากุยะเนี่ยมาดิมาดิอย่าแอคหลายขอร้องอุ้ย ผมไม่น่ารอดแล้ววะรอดรอดอ่ารอดโดนกูแน่อุ้ย ซี เอฟ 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 ตัวโกงบอกเลยเอาไปไหนนะเอ้าฟ้ากูเฉยซากุยะ อ่าได้ได้เล่น นะครับอ่าเจอแล้วคุณโดนกูแน่พูดแค่นี้แหละครับน้อง ไปไหน มานี่เรียบร้อยตายซากุยะตายครับเปอร์เซ็นต์นี่ไง แยกหลายขอร้องบอกแล้วใช่ไหมแยก ทำไมอืมนี่ไงทุกคนผมไปลอง damage ดัมมี่ดีกว่ารู้สึกเหมือนผมจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยหรือเปล่าวะไม่รู้วะ แต่ที่รู้ที่แรงขึ้นด้วยคือ skill แน่ๆผมนะไม่ใช่แค่ damage อย่างเดียว skill แรงด้วย แล้วตีผมตีสี่สี่นะ เฮ้ยแต่ทำไมมันตีตีแล้ว แต่ไอ้จิ้มเจ้าไงวะซากุยะโอ้เล่นยังกากซากุยะเนี่ยเล่นตอนไม่มี skill ตามล่าแม่งคนเดียวเลยวะ มาดิ เดี๋ยวอ้ากูเกิดตรงนี้ด้วยโดนแน่พุชนี่พุชนี่พุชนี่ครับน้องจะไปไหน come back man ตายที่จะตายบอกเลย นี่ไงนี่ไงแอกไหลพิมพ์ easy ด้วยบอกเลยโคตรเจ็บคำนี้ Easy easy พิมพ์ easy ผม reset ดีกว่าผม reset ดีกว่า <laughs> อ่าข้อเสียของเจ้า อ่า passive ของ Project Samurai เนี่ย มัน ขอบคุณครับที่ย้ายกูมาพวกกูจะจัดไอ้นี่ก่อนเลยทำไมไม่ใช่แซนเหรอเฮ้ยทำกูตีไม่เข้าอ่ะเลือดโอ้ อ่าแซนเลือดหนึ่งอ่ะอย่านะอย่านะ ไหนวะหาอีกสักวิอาเจอสักวิยะละ skill อลังการงานสร้างแบบนั้นมีแค่มันคนเดียวผมไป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  ข้างบนเลยโอ้ เดี๋ยวมันก็ลงมา ลงมาเจอผมแค่นั้นแหละ ไปไหนอะ สัญญาหาย เอาคนนี้ก่อนเลยได้ไหมเนี่ยไม่อยากใช้สัญญาเหมือนกันแล้วมันทำอะไร เจ็บนะเจ็บนะ ฟันฟัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีมีย้อนมีย้อนมีย้อนสอนผมใส่เอ็มยูไอนะไม่ไม่เอา ผมผมเก็บหัวใจก่อนละกันขอบคุณครับ อะไรอะไรทำอะไรขอบคุณขอบคุณ ฮิฮิฮิขอบคุณครับสำหรับหัวใจอืม ขอบคุณแล้วกันนะตัวเธอ แล้วหัวใจเฉยผมเอาอะไรออกเดียว เนื่องจากผมตัวตัวผมมันนี้อยู่แล้ว ขอร้องกูสาได้หัวใจสีเหลือง ทำอะไรดี ผมลองไปนี่ได้ไหม เก็บไปนี่สักหน่อย โลก้าเมื่อกี้พูดแอปเปิลเฉยเลย เนี่ยผมลองได้ไหมปั๊บปั๊บปั๊บเพียวตาย โอเค ซี อาร์ ก็ไม่รอดเนี่ยเอาเรียบร้อยตัวกู ทำอะไรไม่ได้ reset เดี๋ยวอะไรล่ะ โคตรแรงทุกคนขีดร้อยเปอร์เซ็นต์โคตรแรงแต่ขีเอ้าไม่ตายเฉยโอเคตายละตายละ มันนี่ ฆ่าของแต่ฆ่าไปนะนะเซนมันตีไม่เข้าดิต้องทำไงให้ตีเข้าอ่ะ เปลี่ยนไปอย่างอื่นเลยนะมึงอ่ะตีไม่เข้ามึงโกงอ่ะ ไม่ใช่คนนี้ดิ คนนี้เขาใช้อะไรเนี่ย อุ้ยเขาใช้อะไรอ่ะเอ้ยแล้วมึงโกงเกินโกงเกินโกงเกินทำไมทำไมทำไมอ๋อไอ้สักุยาเมื่อกี้นี่ใช่ไหม เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวโอ้มันใช้ชารา เออนั่นแหละของโกงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ skill F ใส่มันทีเดียวยังไงมันก็ตายครับผมแต่ตอนนี้กูวิ่งก่อนนี่จาก skill ไม่มี แม่งยาวมึงใส่กูยับเลยรู้มันมี skill แม่งใส่กูยับเลย อ่าเรียบร้อยบอกเลยว่าตายนี่ไงนี่ไง อย่าอย่าแซบอย่าแซบทีหลังอย่าแซบทีหลังอย่าแซบอย่าแซบ อย่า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 ปากดีอย่าไม่ใช่มันปากดีตอนไหนวะไม่รู้กูปากดีนะไปไหนมานี่มานี่เออเออเออไม่ทำไมทำไมทำไมกูแพ้แล้วทำไมโอ้ยดูเลือดเฉยอ่าฮ่าได้เล่น โหของกี้โกงแล้วทำไมครับผม กูอัตราที่ร้อยเปอร์เซ็นต์กูแรงกว่านะหรือเปล่าวะกูแรงกว่าหรือเปล่าไม่น่าใช่ พูดเช่นนี้แหละ เรียบร้อย หายไปไหนวะ เดี๋ยวมันออกเซิร์ฟอะ เอ็ม ยู ไอ นั่นมี bro คืออะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่ เอ็ม ยู ไอ กี่คนวะเนี่ย เออ ใครใช้ เอ็ม ยู ไอ เสร็จกูเนี่ยโอ้โหไอ้ซากุยะเมื่อกี้มันใช้ เอ็ม ยู ไอ ทุกคน เสียกูตาย กูหยิดวะแม่ง เอ็ม ยู ไอ นักหนาวะ จะ เอ็ม ยู ไอ อะไรนักหนา ทำไมทำไมสะท้อนกันจะตีได้ทำไมกลัวเหมือนกลัว อ่ามาดิมาดิรู้ว่าสองก็จะตีได้อย่าอย่าอย่า เป็น passive ของมึงนี่ไงอ่าอ่าเล็ง skill ใส่วิ่งก่อนวิ่งก่อน ขอตั้งหลักก่อนวิ่งวิ่งวิ่งก่อนพี่ตูนวิ่งก่อนวิ่งก่อนตั้งหลักก่อน จะใช้อะไรมันวะ ผมรีบวิ่งก่อนมันผมต้องรอเก้าวิทุกคน ตัวผมจะเก่งก็ต่อเมื่อ skill F skill F ผมค่อนข้างที่จะขี้โกงนะผมนะทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วล่ะ โอ้ยที่มันวับฟันวับฟันอ่ะมันนึงมันนึง เอ็ม ยู ไอ มันหายไปไหนวะ ไอ้สักุยะตอนแรกอ่ะ อ่ะตายเฉยคืออะไรฮัลโหล ไหน น่ะนั่นนี่อ่ะ นั่นนี่มันมันคืออะไร อ่ะกูเจอละลาก่อน เอ็ม ยู ไอ ตุบตับตุบตับตุบตับ ตายไหมไม่ตายก็ซ้ำนี่รออะไรล่ะ นี่ไงทำไมอย่าห้าวทีนะทีหลังอ่ะอืม เอ็ม ยู ไอ ก็อย่าแซบนะขอร้อง เช็คเขาเช็คใครวะนี่ เอ็ม ยู ไอ อีกแล้วกี่คนเนี่ยถามจริงเฮ้ยนี่มันทำไงกูวะโอ้ เอ็ม ยู ไอ แม่งซุปให้หรอก โอ้ก็ลุงไม่ได้เก่งอะไรนะ เอ็ม ยู ไอ อ่ะ ตีอ่ะซ้ำกูด้วย ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ เอ็ม ยู ไอ มึงอะ ทำไมจะทำอะไร เอ็ม ยู ไอ ตายก่อนนะตายก่อนนะค่อยว่ากันตายก่อนนะ ยาฮูยาฮูไปดีกว่า ก็ผมโกงเนื่องจากว่าผมมีโล่อยู่ครับ <laughs> แล้วก็ผม ซี เอฟ มันเทียวตายได้ไงครับไม่เชิงเทียวตายแต่มันแรงเออ damage เกือบเกือบห้าร้อยแล้วมั้งถ้าผมเดานะเราเดาอันนี้เราเดาจากการคาดคะเนครับผม คำนวณแล้วมั่วแต่น่าใช่แหละเกือบเกือบห้าร้อย นี่อะไร ตามมาอุ้ยอะไรนี่ คืออะไรมันมันโอ้โหขี่วินได้ด้วยอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย ใช่ชาร่าโดนไม่ใช่ชาร่าอ่าเหมือนเหมือนจะได้สนุกกูมากกว่านะ เอ็ม ยู ไอ ไม่ใช่ดิ ชาร่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิมาดิ โอ้อย่าโกงอย่าโกงอย่าขี้โกง หลบหลบหลบ ไปไหนวะวะ โอ้ยมี skill มาดิมาดิอย่าฟันกว้างนะ อย่าสั้นๆอย่าแอกหลายเขาลอง อืมอืมอืม โอ้มึงใส่ skill อะไรของมึงเนี่ยเอ้ามาจากไหนเนี่ยมีคนเมื่อกี้เนี่ยกูใส่ชาอยู่โอ้ แม่งแล้วใครใช้บอลยิงกีอ่ะชิบหายแล้วทุกคน เดี๋ยวนะผมประกาศบอลยิงกีก่อนบอลยิงกีหายไปแล้ววะอ้าวตายแล้วเหรอน่าใช่ ใช่ปะน่าตายละ แล้วคนนี้เขาใครเนี่ยผมยังไม่ยุ่งเขาแล้วกันเห็นเขาแอกอาร์สมาร์ทโก้อยู่งั้นปล่อยเขาไป คนนี้ใครไม่รู้ที่รู้ใช้คาฮามอนจัดก่อนเลยเรียบร้อยจานปุ๋ยเฮ้ยคนนี้เจอแล้วเจอแล้วมาคู่แข่งเหรอคู่แข่งมาดิมาดิ เอื้อ มึงอย่าแอคถ่ายในมือแม่งโอ้